สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบนจะพาทุกคนนะคะ ไปทำการเพาะขยายพันธุ์แหนแดงให้มันสวยมันงามฟูๆแบบนี้นะคะ ว่ามีขั้นตอนจังใดนะคะเลี้ยงในกะละมังนะพี่น้องเฮ็ดจังใดจังสีเขียวสีงามแบบนี้นะคะพอเพื่อนๆได้รับไปแล้วเฮ็ดจังใดจังสีงามนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เบนจะมาแนะนำสูตรเคล็ดลับของทางฟาร์มเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบนก็จะพาทุกคนนะคะ มาติดตามการขยายเพาะพันธุ์แหนแดงในกะละมังใบละ20 บาทนะคะ ขั้นตอนการเฮ็ดเป็นจังใดนะคะ มาติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาติดตามกันเลยนะคะ ว่าเบนใส่อีหยังแน่ในการเพาะขยายพันธุ์แหนแดงในกะละมังใบละ20 บาทนะคะเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ นี่เบนก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะ เป็นใส่ปุ๋ยคอกขี้ไก่นะคะ เบนใส่แค่1กำมือนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปในกะละมังเลยนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลยนะคะ อันที่จริงจะให้ดีนะคะเราควรจะหมักไว้2-3 มื้อนะคะเราค่อยมาปล่อยแหนแดงนะคะ จะดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็น แบบว่ารัดนะคะ รัดขั้นตอนเนาะนี่ค่ะเราก็สิแช่ไว้นะคะ แช่ไว้แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่เราจะต้องมีนะคะ ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าเพื่อนๆบ่มีบ่ใส่ก็ได้นะคะบ่ต้องใส่ก็ได้นะถ้าบ่มีนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือ EM นะคะ นี่ค่ะ EM นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ EM เฮาก็มาใส่ EM นะคะเฮาบ่ต้องใส่หลายนะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆเฮ็ดเองนะคะ ของเบนอาจจะมีทั้งแบบว่าเอาไปขยายเองหัวเชื้อจากหัวเชื้อไปขยายนะคะก็มีอยู่นะคะ EM แต่ว่าก็ย่านเพื่อนๆบ่เข้าใจนะคะก็ต้อง ใส่แค่ประมาณนี้นะคะ มันเข้มข้นเนาะเพราะว่าในสูตรของเขาอ่ะใช้1ฝาต่อน้ำ10 ลิตรนะคะเขาก็จะใส่หน่อยๆนะบ่ต้องใส่หลายนะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อเนาะมันเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ200 ml เนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง200 ml นะคะ นี่นะคะ ก็จะเท นี่ค่ะ ครบ200 ml นะคะ ถ้าเพื่อนๆว่ามีนะคะ ทักมาได้นะคะ หัวเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ พร้อมไปขยายนะคะ ก็จะใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ในการเตรียมนะคะ การเพาะขยายพันธุ์แหนแดงไมโครฟิลล่านะคะ ง่ายๆเลยนะคะ นี่ นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ อันที่จริงเราต้องพักไว้นะคะ อย่างหน่อย2-3 มื้อนะคะ เพื่อที่ให้ตัวปุ๋ยเพิ่นละลายนะคะ นี่ มันก็จะตักเศษออกนะเพื่อนๆ ตักเศษออกนะคะ ตักเศษออกนะคะ ถ้าเป็นน้ำประปาเบนแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พักไว้อย่างน้อย 2-3 วันเพื่อให้แบบว่าข้อลิ้นเพิ่นระเหยนะคะ เพราะว่าข้อลิ้นเพิ่นแห้งเนาะ นี่ค่ะ แต่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะยังมีฝุ่นอันนี้ก็เสียดายกะเราก็ต้องตักออกนะคะ อันนี้คือทำให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเลี้ยงแบบว่าเป็นบ่อพลาสติก หรือว่าจะเลี้ยงในกะละมังนะคะเบนก็เฮ็ดแบบนี้นะคะ ในกล่องโฟม ในภาชนะที่น้ำขังก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ กับประมาณนี้นะคะแล้วก็ ปล่อยเฮามีพันธุ์แหนแดงแล้วนะคะ เพื่อนๆก็บ่ต้องปล่อยหนาแน่นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้แหนแดงประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ1 โลนี่ขยายได้15กะละมังนะคะเพื่อนๆแหนแดง1 กิโลขยายได้15-20กะละมังนะคะเราก็จะปล่อยประมาณนี้นะคะ1 อาทิตย์ก็สิเต็มนะคะ1 อาทิตย์ก็เต็มงามฟูนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่เป็นการเสร็จขั้นตอนในการปล่อยขยายเพาะพันธุ์แหนแดงนะคะเพื่อนๆนี่ นะคะ เรียบร้อยเนาะเอามาขยายในกล่องโฟมด้วยนะคะทำในกล่องโฟมก็ทำคล้ายๆกันนะคะกล่องโฟมเนาะกล่องโฟมก็ทำคล้ายกันนะคะ นี่เอาใส่เหมือนกัน นี่นะคะ กล่องโฟมก็ทำคล้ายกันเลยนะคะ นี่ นะคะก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไป ทำเหมือนกันเดี้ยเลยนะคะใส่ EM เนาะ ใส่ EM นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะเพราะมันเข้มข้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเท่ากันเลยนะคะมัน23 ลิตรเนาะกล่องโฟมนะคะเนาะ นี่เอาใส่เท่ากัน200 ml นะคะใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จแล้ว เราก็คนนะคะ คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากันเนาะ คน นี่นะคะ คนคนคน อันนี้เบนบ่ขอตักเศษออกนะคะเพราะว่า ปุ๋ยคอกเพิ่นท่านได้ย่อยสลายตัวธาตุอาหารออกจากไอ้เศษมันเนาะเบนบ่ขออันนี้สูตรนี้เบนบ่ตักเศษนะคะบ่ตักเศษก็ได้เนาะแล้วเบนก็จะปล่อยเลยนะคะปล่อยท่อกันเลยนะคะใส่ในแดงท่อกันนี่ค่ะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็จะปล่อยประมาณนี้นะคะหนึ่งอาทิตย์ ก็สิเต็มนะคะ1 อาทิตย์ก็จะเต็มแล้วนะเพื่อนๆนี่1 อาทิตย์ก็เต็มนะคะ นี่ค่ะ1 อาทิตย์ก็จะเต็มแบบงาม งามฟูเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะทางฟาร์มแหนแดงอุดรนะคะจะแนะนำเพื่อนๆเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบนน้ำแน่ด้วยจ้าอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเทคนิคการปล่อยแหนแดงเลี้ยงเพาะพันธุ์ขยายแหนแดงแบบง่ายๆนะคะใครๆก็ทำได้นะคะง่ายมากเลยนะคะ แค่เฮามีอุปกรณ์นะคะจะใช้ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ขี้หมูขี้แพะขี้แกะได้หมดนะคะที่เป็นปุ๋ยคอกนะคะหรือน้ำหมักมูลสัตว์ก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะโอเคค่ะวันนี้เบนขอตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ